Trader Walk วันนี้เราจะมาเทรดภาคเช้าก่อนไปงาน Pilates กัน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มต้นเทรดกันครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zeng Trader วันนี้เราจะทำเป็นแบบ vlog ง่ายๆ สบายๆ เหมือนเดิมนะครับ คือในตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของผมอยู่แล้วก็คือผมจะเทรดในตลาด Binary ก็คือผมไม่ได้เทรดเยอะนะครับผม maximum สุดก็คือ 5 ออเดอร์วาง risk นะครับก็คือวางเงินอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาท ถ้าวันนี้เรามีคำถามเข้ามาว่าเทรด Binary ยังไงให้สามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว ผมต้องบอกว่าการเทรดให้อยู่รอดในระยะยาวได้นะครับ เราต้องมีการเก็บสถิติ การเทรด Binary ผมมองว่าเป็นการเทรดในรูปแบบของ quantitative ได้เลย ก็คือเรามีการ backtest order ให้เรารู้ว่า win rate เท่าไหร่ ถ้าเรารู้ win rate แล้วเราก็ไปทำการดูนะครับว่า payout ratio ของแต่ละคู่เนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วจุดคุ้มทุนถ้ากรณีเราเทรดเนี่ยเราต้องเทรดให้ชนะทั้งหมดกี่ไม้เราถึงจะคุ้มทุน ประกอบกับเรามีตัว win rate แล้วนะครับ เอา win rate เข้ามาจับกับจุดคุ้มทุน เราก็สามารถที่จะอยู่รอดได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องอยู่ในเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วย ผมก็เลยตั้งกฎกติกากับตัวเองในทุกๆวันนะครับว่าเราห้ามเทรดเกินเท่าไหร่ แล้วถ้าวันนี้เราติดลบห้ามติดลบเกินเท่าไหร่เราถึงจะหยุด ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นเทรดในภาคเช้าจากตัวเทคนิคที่อยู่ในตัว Community ของเรากันสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าตัว Community Discord ของเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้าร่วม Discord ได้ที่ Description ด้านล่างนะครับใน Community นะครับก็จะมีเทคนิคการเทรดควบคู่กับการใช้สคริปต์ก็จะมีการ alert ในทุกๆวัน แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ Signal นะครับเป็นออเดอร์ที่ผมเข้าเอง ดังนั้นใครนะครับที่อยากเข้าออเดอร์ตามก็สามารถที่จะเรียนรู้เทคนิคก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์ได้นะครับและถ้าใครอยากได้สคริปต์สามารถทักมาได้เช่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มต้นเทรดในภาคเช้ากันโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอ interface ของ IQ Option นะครับรูปแบบการเทรดของเราในวันนี้เราจะใช้เป็นรูปแบบของ Trend Follow ก็คือเน้นเทรดตามแนวโน้มนะครับผมเราจะใช้นะครับตัว Alligator นะครับ Indicator ที่อยู่ในตัว IQ Option อยู่แล้วนะครับเอาไว้ดูในเรื่องของ movement ถ้าราคาวิ่งเหนือตัว Alligator ก็มองหน้า buy แต่ถ้ามีการเบรกทะลุมาขึ้นไป retest เราก็มองการเทรดเป็นหน้า sell ส่วนในเรื่องของตัว Sto ด้านล่างนะครับเราจะใช้ค่าเป็น 933 เราเอาไว้ดูในเรื่องของโซนการเข้าออเดอร์ถ้าเราจะเข้าออเดอร์ sell เข้าออเดอร์ sell กรณีที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยอย่างนี้นะครับเราจะดูที่โซน Sto Overbought ด้านบน แต่ถ้าเราจะเล่นหน้า buy นะครับเราก็ต้องหาจุดที่ราคามีการวิ่งเหนือเส้นค่าเฉลี่ย Alligator พร้อมกับโซน Sto Oversold ด้านล่าง แต่จุดในการเข้าออเดอร์ของเราเราใช้เป็นสคริปต์นะครับผมทั้งหมด 2 ตัวก็คือ engulfing shooting hammer ก็จะเป็นลูกศรอย่างนี้เลย แดงเขียว แดง sell เขียว buy ก็อย่างตอนนี้นะครับผมในราคาปัจจุบันของคู่ GBP USD คู่ GU นะครับผมตอนนี้ราคามีการเบรกทะลุตัว Alligator ขึ้นมา retest เราจะเล่นหน้า sell Sto อยู่ในโซน overbought แสดงว่าอ่ะเข้าสู่โซน sell จากนั้นนะครับเกิด engulfing ไหมอ่ะมี engulfing ลูกศรสีแดงบริเวณแท่งนี้ ถ้าปิดแท่งเราจะเข้าออเดอร์นะครับตั้งเวลาไว้ประมาณ 3 นาที เดี๋ยวเรารอเขาปิดแท่งกันก่อนนะครับ อีกไม่กี่วินาทีนะครับกราฟเขาก็จะมีการเปลี่ยนแท่งแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวไว้ 3 นาทีนะครับ โอเค เปลี่ยนแท่งแล้วเราจะเข้าออเดอร์นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมเข้าออเดอร์ sell แล้วเหตุผลเหมือนเดิมเลย ราคามีการเบรกทะลุตัวเส้นค่าเฉลี่ย Alligator เรามองการเทรดเป็นหน้า sell ตัว Sto นะครับอยู่ในโซน Overbought อยู่ในโซน Overbought คือโซน sell เกิด engulfing นะครับเราก็เลยเข้าออเดอร์ sell ไปนะครับตั้งเวลาไว้ก็ 3 นาทีโดยประมาณ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าออเดอร์แรกของเราในเช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปงาน Pilates จะเป็นยังไงนะฮะอีกประมาณ 10 วินาทีนะครับกับคู่แรกของเราคู่ GU ตอนนี้ราคายังเทลงมาอยู่นะ เรายังบวกอยู่นะครับ อีก 3 2 1 ยังไง โอเค เรียบร้อยออเดอร์แรกเราบวกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในออเดอร์ที่ 2 เรามากันต่อในคู่ที่ 2 นะครับ เราดูเป็นคู่ USD SGD นะครับสิงคโปร์ดอลลาร์ ราคามีการเบรกทะลุตัว Alligator ขึ้นมา retest ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้ทะลุตัว Alligator ไปไหนนะครับ Sto เพิ่งผ่านจากจุด Overbought ลงมา ก็ยังเข้าได้อยู่นะ เพราะตอนนี้เรารอเกิดเป็นตัว Engulfing ถ้าเรามองให้ดีนะครับ มีเกิดเป็น doji ด้วย ถ้าแท่งนี้ปิดแดงก็มีแนวโน้มที่เราจะเข้าออเดอร์ sell ลงมาได้ เพราะมันเข้าเป็นตัวเงื่อนไขของตัว doji setup เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเราจะสามารถเข้าออเดอร์ได้ไหม อีกไม่กี่วินะครับผม ตอนนี้จะเปลี่ยนแท่งแล้วนะครับ เรารอเข้าออเดอร์เลย ยังไงเปลี่ยนไหม โอเค เปลี่ยน ผมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ 3 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออเดอร์ที่เราเข้าในออเดอร์ที่ 2 จะเป็นยังไง ตอนนี้อีกไม่ถึง 10 นาทีนะครับกับ USD SGD นะครับ ดอลลาร์สิงคโปร์ของเรา 3 2 1 เรียบร้อย โอเคนะครับ เราบวกคู่ที่ 2 ดังนั้นก็ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ก็คือเราต้องหยุดเทรด ก็เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกกัน สรุปการเทรดนะครับ ต้องบอกว่าการใช้ Alligator ก็ผมมองว่าง่ายกว่าการใช้ EMA คู่กับตัว MACD ที่เราเคยสอนไป ก็เดี๋ยวเรามา recap ขยายความเพิ่มเติมทำเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจการเทรดโดยใช้เทคนิคนี้ได้ง่ายขึ้นสำหรับ2ออเดอร์ของเรานะครับ เราบวกไปนะวันนี้นะครับเป็นคู่ GBP USD นะครับกับ USD SGD บวกกันรวมกัน 1,730 บาท ก็เราตั้งเป้าว่าจะหยุดแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อที่งาน Pilates กันตอนนี้คือรอกวิน indicator อยู่นะฮะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
งาน Pilates Day Thailand 2025 นะครับ คือวันนี้ผมกับกวิน Indicator นะครับ เราจะมาเดินงานในวันนี้กัน คือต้องบอกว่างานในวันนี้นะครับ เป็นงานที่จัดแบบ 2 วัน อันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ว เป็นวันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกัน หลังจากที่เราเทรดตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยว่าข้างในงานมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับผม คือแบรนด์ที่นี่จะเป็นแบรนด์แบบออกกำลังกายของ Pilates โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าเสื้อ ก็อย่างด้านหลังเนี่ยคือเพียบเลย หรือจะเป็นถุงเท้า Pilates แบบนี้ อย่างนี้นะครับ รองเท้า Pilates มันก็อันนี้ถุงมือนะครับผม ถุงเท้าอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ ถุงเท้าอยู่นี่นะครับผม นี่ถุงเท้า ถุงเท้าก็จะมีแบบแยกทั้งหมดเห็นไหม5 นิ้วนะครับ เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานเนาะทำให้แบบไม่ลื่น ก็แน่นอนว่าพี่ๆเขาก็จะดูแลดี หรือก็เป็นกระเป๋าอย่างนี้ เดี๋ยวเราไม่รู้นะว่ากวินทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกวินกันดีกว่า กวิน Indicator ครับ คุณทำอะไรครับผม <laughs> ชุด อันนี้คือชุดอะไร
อันเนี้ยคือที่จากที่เห็นมันจะเป็นชุดแบบ เล่น Pilates เล่นโยคะเล่นฟิตเนสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็จะมีหลากหลายเลยเห็นจะมี
ใช่แต่ว่าชุดที่เราเลือกจะเป็นชุดเล่นเทนนิส
เริ่มแปลกๆแล้วนะ ตอนนี้ เริ่มแปลกๆแล้ว
แล้วก็มีชุดจักรยานด้วยนะ
ชุดจักรยาน
อันเนี้ยลังเลอยู่ว่า
ทำไมเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
สีนี้มันน่าจะไม่เข้ากับเราแต่ว่าเราชอบอันนี้
สีชมพู
สีชมพู
ต้องถามก่อนว่าไปปั่นจักรยานที่ไหน
ก็มันจะมีที่ สุวรรณภูมิค่ะ
สุวรรณภูมินะครับ เราอยู่แถวโซนเกษตร เราไปไกลถึงสุวรรณภูมิเลย
ใช่แล้วเขามีจักรยานให้เช่าแต่ว่าก็เรารู้แล้วว่าเราจะไปยังไง
ยังไงฮะ
เรามีคนพาไป
อ๋อ มีรุ่นพี่พาไปแล้วก็ไปถ่ายรูปด้วยไหมใช่คนเดียวกันไหมเนี่ย
คนเดียวกัน
อ๋อคนเอกคนเดียวกัน ก็คือตอนนี้กิจกรรมเนี่ยที่เราจะทำกันก็คือการเทรดอะบางครั้งมันอาจจะมีความเครียดเข้ามานะ คือกวินก็เรียนเทรดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ คือเขาก็คือมันก็เครียดแหละ เพราะว่ามันก็มีช่วงทั้งได้กำไรแล้วก็ทั้งช่วงขาดทุน ได้กำไรมันก็ดีมัน happy นะครับ แต่ถ้าขาดทุนเนี่ยเราจะบริหารจัดการอารมณ์ของเรายังไง ผมก็มองว่าเราสองคนเนี่ยชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าการออกกำลังกายมันเป็นสิ่งที่ช่วยเขาเรียกอะไรทำให้อารมณ์
เขาเรียกว่าปล่อยพลัง
มันปล่อยพลังมัน relax
อะไรที่แบบไม่ดีก็แบบปล่อยทิ้งออกไป
ปล่อยทิ้งออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อชุดกันสัก 2-3 ชุด โอเคก็จบจัดเลย แป๊บนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย ขายสลิปใช่ไหมเอ่ย นี่ครับ
ได้แล้วนะฮะก็ได้เสื้อจักรยานมาตัวหนึ่งกางเกงจักรยานสองแล้วก็ชุดตีเทนนิสก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเล่นกันวันไหน
เราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ
เราจะกลับบ้านกันนะครับ
เอ้ยเราต้องแวะซื้อของก่อน
ไปซื้ออะไร
ซื้อของที่เราจะทำให้แบบเซนจิโอเป็นร่างทอง
เซจิโอร่างทอง <laughs> โอเค ไม่รู้ไปซื้อของอะไรก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีที่ห้องแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตไปซื้อของก่อนนะครับ แล้วเจอกันอีกทีนะครับผม บ๊ายบาย
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคอนโดแล้วก็เดี๋ยวจะให้เซงจิโอค่ะ recap ว่าวันนี้เราทำอะไรกันไปบ้าง
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คือตื่นเช้ามาเราก็เทรดตามปกติเลยก็คือเข้าออเดอร์เทรดโดยเทคนิคนะครับพร้อมกับสคริปต์ที่อยู่ในกลุ่มก็เป็นเทคนิคการเทรดที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ดูในตัว YouTube เก่าๆนะครับในวิดีโอก่อนๆหน้าเนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเซ้งเทรดในตัวเทคนิคอะไรบ้าง ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับแล้วถ้าใครนะที่อยากเห็นวิธีการใช้นะครับตัวเทคนิคที่มากขึ้นก็สามารถที่จะกดจอยตัว community ของเราได้ที่ description ด้านล่าง หลังจากที่เราเทรดเสร็จเราก็ไปที่งาน Pilates Thailand นะครับก็ไปเดินซื้อของแล้วก็ไปดูคลาสไปเข้าคลาสต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราจบวิดีโอประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครสงสัยอะไรในเรื่องของตัวเทคนิคนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามด้านล่างได้นะครับเราเจอกันในคอนเทนต์ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ